สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายทาง YouTube ด้วยละกัน วันนี้พาโบตันครับ มาฟัง sound
มาแอบดู
ของ มาแอบดูเขาดีกว่า มาฟัง sound ของจากโคราชนะครับผม เครื่องเสียงของใครก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวมาดูก่อน แต่เป็นวงของวงมะละกอครับรำวงครับวันนี้ วอติกดิ พาวเวอร์นะ อ๋อแสดงว่าเป็นของอีกเจ้าหนึ่ง ตอนถ่ายที่นางรองเป็นของอีกเจ้าหนึ่ง
อ๋อ
วันนี้วงมะละกอทำการแสดงอยู่ที่บ้านแสลงโทนตำบลแสลงโทนอำเภอประโคนชัยครับผมบุรีรัมย์ครับ เวทีฟอร์มฟลอร์ วงมะละกอโคราช เฮ้ยไปไหนอีกแล้วลูกชายเองอะ
อันตราย <laughs> ดูอันตราย
ไม่รู้จะกลัวใครด้วยนั่นน่ะ เดี๋ยวเดินไปดู system ใกล้ๆก่อนครับผม
เช็ค
ตู้น่าจะเป็นเทอร์โบ 21 นิ้วนะครับนี่ ตู้แฝดด้วย เสียงกลาง NC กลาง NC เทอร์โบน่าจะเป็นเทอร์โบ 21 ครับ
ได้ทันยา เรื่องไหนพอจะต้องมากับแซ่ไหมหนอ น้องบอก อีมาเรื่องตัวมากับแซ่นี่บางกากินบัตรไอ้นู่นใจ
ไปไม่ได้เมื่อกี้เห็นแดนเซอร์สวยเลยถอยออกมาก่อน ขับเบสน่าจะเป็น 5,000 RMS นะครับผมข้างละ2แท่นนะครับ ส่วนเสียงกลางน่าจะเป็น TD นะครับน่าจะเป็นของ TDK ดูไกลๆนะครับน่าจะเดาออกแหละ น่าจะเป็นของ TDK แหละนะครับ2แท่นนะครับ กีตาร์2เบส1กลอง มีแซกด้วยครับผม เดี๋ยวรอสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
พี่ทำไป เขานั่งอยู่แล้ว มาเขานั่งอยู่แล้ว อีอ้วนมากินตำบักหุ่งอยู่พี่ มู่เขาไปเลย
สวยมาก
ชู
จนจะเดินไปดู power ต้องถอยมาคืน
สวัสดีครับสวัสดี นะครับทุกท่านเลยนะครับชาวพี่น้องชาวบ้านแสลงโทนนะครับอำเภอประโคนชัยครับ ขออนุญาตทดสอบนะครับระบบเสียงสักครู่ครับอีกสักครู่คงจะได้รับใช้เสียงเพลงกันในรูปแบบของรำวงย้อนยุคนะครับ ขออนุญาตทดสอบครับ ท่านที่ อยู่ทางบ้านกลับไปบ้านแล้วอาบน้ำแล้วออกมาใหม่ครับ ก็สนุกสนานกันนะครับไป เพิ่งหยุดไปสักพักนี่เองนะครับกับ รถแห่นะครับวันนี้หลายคันเลยนะ ก็ช่วงพระค่ำครับวันนี้สนุกสนานกับเรานะครับ ในรูปแบบรำวงย้อนยุคของมะละกอโคราชครับเดินทางมาจากอำเภอเมืองนครราชสีมาครับ เจอทดสอบเช็คชื่อ ทดสอบโหลดเช็คสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับพี่น้องชาวบ้านนะครับแสลงโทนครับ อำเภอประโคนชัย บุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวขึ้นไปครับแป๊บนึงครับ ชู ทดสอบเช็คชื่อชื่อ ชื่อชื่อชื่อ หรือเช็คทดสอบเช็คชื่อชื่อชื่อโอเคครับ ชูชู ทดสอบระบบเสียงครับแป๊บหนึ่งแล้วกันครับก็รับใช้เสียงเพลงกันในรูปแบบของระวงย้อนยุคนะครับกล่าวสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับชาวบ้านแสลงโทนครับประโคนชัยขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อยแล้ว เมียนบอดี กินเหล้าปลอมหรือเปล่า <laughs> กินเหล้าปลอมกินเบียร์ปลอมหรือเปล่าครับ วันนี้เหล้าหมดซื้อเหล้าเบียร์หมดซื้อเบียร์อยู่ข้างๆนะครับซื้อมาแจกนักร้องกินด้วยครับ ทดสอบเสียงครับ โยชาอ่ะ เอ๊ะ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  สายลมโบกเปรียว โบกเปรียวพัดเปลียวละลอง ว่าคิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน ว่าจากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปี้ยนนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้3,000วัดโพธารามยอดมากยังจำมองเห็น ว่าตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที มาช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วย ทีช่วยที่สิทธิ์วัดโพธารามโย โยโยเฮ้เฮ้ วัดโพธารามยังจำมองเห็นมีแรงทำงาน ตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน ว่าหลวงปู่ช่วยมนต์ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วย ทีช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม คงจะรับใช้เสียงเพลงกันในรูปแบบลูกทุ่งช้าๆกันก่อนนะครับเรียกพี่เรียกน้องรอเวลานะครับ